เรื่องสุดท้ายที่อยากจะมาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของ Sec นะเหตุผลที่แท้จริงนะที่ผมก็ทำไมต้องไปเล่นตัว Kraken อะไรก็ว่าไปนะไม่เล่นตัว ตัว Binance หรือว่า Coinbase นะฮะ ที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยหนึ่งในเหตุผลก็เล่าไปแล้วเมื่อวานนะเรื่องของจำนวนเงินที่ต่างกัน แล้วก็จำนวนทนายความจำนวนความพร้อมมันต่างกัน คุณลองไปฟ้อง Coinbase เนี่ย Coinbase บอกว่าไม่ไม่ปฏิบัติตามแล้วฟ้องกลับนะคุณก็จะต้องไปจบด้วยการสู้คดีซึ่งยาวเหยียด มันเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ผมก็เลยมองว่า คุณแกรี่เกนสเลอร์ถ้าจะขยับอะไรต้องเอาแบบเคสชัวร์ๆนะฮะเคสชัวร์ๆที่เขาคิดว่า มึงผิดแน่กูไปจับมึงเนี่ยมึงผิดแน่นะอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาให้ต้องเอาให้ชัวร์ทีนี้เอ่อ มันก็หวยมันก็มาออกที่ Kraken นะ ภาพหนึ่งเนี่ยผมมองสองส่วนผมมองสองมิติแบบนี้มิติที่หนึ่งก็คือ Kraken คืออาจจะเป็น Exchange ที่ตังไม่เท่าไอ้สองอันนั้นนะไม่เท่าอันดับหนึ่งอันดับสองตังน้อยเล่นง่ายนะฮะแล้วก็โจมตีง่ายจับผิดง่ายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับกับอย่างที่สอง หรือว่าหรือว่า Kraken มีอะไรที่มันเป็น อะไรอะชนักติดหลังจริงๆนะเมื่อเทียบกับ Binance อ่ะเรื่องของเงินส่วนหนึ่ง Kraken เนี่ยไปไป ก้าว step อะไรผิดบางอย่างหรือเปล่าทำให้เขามาเล่นตรงเนี้ยนะฮะเหมือน เหมือนสรรพากรมาตรวจบริษัทอะ คุณคิดว่าบริษัทเนี่ย ทำถูกต้องทุกอย่างตามกฎหมายนะฮะแต่พอตรวจไปตรวจมาเชื่อไหมเดี๋ยวก็มีข้อผิดอยู่ดีนะมันจะมีเล็กๆน้อยๆที่มันต้องโดนนะฮะคล้ายๆกันนะฮะไอ้ตรงนั้นน่ะ Kraken ได้ทำครบหรือเปล่านะแล้วก็ถ้ากลตมาแล้วก็กลตปิดประตูคุยนะเมื่อวานแล้ว Kraken ยอมปิด ยอมปิดไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว staking service นะยอมปิดแล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับสาม ไอ้สามสิบล้านเนี่ย มันก็เป็นการบ่งบอกว่า คนไม่ผิดจะไปยอมทำไมจ่ายแสดงว่ามันคงไปปิดแล้วมันเจอบางอย่างนะแล้วก็ Sec เนี่ยไปพร้อมกับเอกสารบางอย่างแล้วชี้เนี่ยตรงเนี้ย จะเอายังไงไอ้เนี่ยมึงผิดแน่นอน <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะนั่นกูอย่างเงี้ยนะก็คงต้องปิดไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> ในข่าวเนี่ยก็มีการบอกว่าเอ่อการที่ Kraken action แบบเนี้ย ยังอย่าไปอย่าเพิ่งไปจัด Kraken นะว่าเขาผิดซะทีเดียวนะครับเนี่ย เอ่อ condemnation ก็คือการประณามนะอย่าเพิ่งไปประณามไอ้ Kraken นะว่าเขาผิดซะทีเดียวอาจจะยังไม่ผิดก็ได้นะอืมประมาณนั้นพอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นข้อมูลบางส่วนนะฮะก็มีการพูดถึงนะฮะว่าเรื่องของการ stake ทำไม Sec ถึงเล่นเรื่องการ stake นะครับแล้วก็มีการอธิบายด้วยนะครับว่า when investor provide token สมมุติเราเป็นนักลงทุนเราเอาโทเค็นเนี่ยไป stake กับ service provider นะครับ they lose control of those tokens and take the risk associated to the platform. That's very little protections นะครับสมมุติผมเอาเหรียญของผมเนี่ยไป stake กับ Binance อ่าไป stake กับ Kraken แล้วกัน งั้นผมก็ lose control เหรียญของผมถูกไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะเชิดไปเขาปิดไปไอ้ที่เรา stake อยู่ก็ Gemini Earn ที่เป็นก็คือเป็นอย่างเงี้ยนะก็จะโดนไปเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย protection น้อยนะคือ protection น้อย นี่คือจุดที่หนึ่งแล้วนะ ผมก็นั่งคิดไอ้เนี่ย Binance ก็ผิดนะ อย่างอื่นก็ผิดเพราะเราไป stake ที่อื่นก็แบบเนี้ยท่านี้ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้มันต่อฮะ มันไม่ใช่มีแค่นั้น เขาบอกว่า proof of stake เนี่ย is a method of maintaining integrity of blockchain อ่ะทีนี้ว่าต่อนะ เรื่องของการ stake แบบบน chain เลย on chain เนี่ย ไป stake กับ proof of คือ stake ตรงกับทาง E T H เนี่ยว่างั้นเถอะนะฮะ ก็จะมีการมิ้นเหรียญมาให้ มิ้นเหรียญเป็น reward mint เหรียญตามอะไรครับ ตามจำนวนการ stake ของคุณนะ proof of power เอ่อ proof เอ่อ พี โอ ดับเบิลยู นะ proof of work เนี่ยเราก็จะใช้เรื่องของพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมใครใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะ computational power เยอะกว่ากัน คุณก็ได้ reward กลับไปเยอะนะครับ เครื่องแรงว่างั้นเถอะ แต่ว่า proof of stake ไม่ใช่นะ ไม่ได้ใช้เรื่องของความแรง ใช้เรื่องของจำนวน stake ถ้าคุณมีจำนวน stake เยอะหรือคุณมี E T H เยอะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ mint E T H ออกไปเยอะนะครับมันก็เลยเรียก proof of stake นั่นเอง ทีนี้การเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องคุณไม่ได้มี stake เนี่ย คุณก็ไม่สามารถ mint the coin นะครับ they didn't earn ไม่มันมันทำไม่ได้นะ ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น ซึ่งไอการทำแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นบน Ethereum however เนี่ยพอดูประโยคสุดท้ายเนี่ยสำคัญนะฮะเอ่อ some ในที่นี้หมายถึง some ในที่หมายถึง exchange นะ some exchange เนี่ย delegate the node operate operation to third party operator such as Kraken อ่าประโยคนี้ก็ อ๋อ เพิ่งถึงบางอ้อ คือ Kraken น่ะ เอาตังเราไปไหมสมมติเราไปเราไป stake ที่ Kraken แทนที่ Kraken เนี่ยเราเอา E T H ไป stake Kraken จะเอาเงินไอ้ E T H ของเราเนี่ยไป stake ตรงกับ Beacon Chain นะคืออันนั้นก็ยังอยู่ใน control Kraken ไปผ่าน third party อีกคนหนึ่งก่อนอ่าผมคาดว่า Binance อาจจะไป stake ตรงเลย แต่ไอเนี้ยคือไปผ่าน third party อีกคนหนึ่งก่อน และไอเนี้ยจุดนี้หรือเปล่าที่ที่ เอส อี ซี ก็เลยมาเล่น Kraken ก่อนนะ ไม่ได้ไป stake โดยตรงนะ ไปผ่าน third party ซึ่งไอ้ third party เนี่ยอาจจะเป็นบริษัทของ Kraken เองที่ไปถือหุ้นก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่ว่ามันไปผ่านอีกบริษัทหนึ่งก่อน แล้วไอ้บริษัทนั้นเน่ะเป็น operator เรื่องของการ stake ให้งั้นถ้าแบบนี้เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่า Kraken เนี่ยก็ได้สูญเสียอำนาจในการ control เหรียญเนี่ยให้กับซึ่งเป็นเหรียญของลูกค้านะ ให้กับไอ้ third party บริษัทต่อมาไอ้บริษัทนั้นแล้วบริษัทนั้นก็ไปต่อ ซึ่งไอ้แบบเนี้ย Gary Gensler บอกผิดผิดชัวชัว <laughs> ผิดชัวชัวอย่างนี้ผิดแน่นอนนะฮะแล้วก็เหมือนกางข้อกฎหมายแล้วปิดประตูไปแล้วก็ อาอาจจะมีเข้าข่ายว่ามันจะผิดเหมือนกันนะ ไม่งั้นเนี่ย Kraken ก็เลยไม่ยอมขณะต้องปิดไอ้บริการไปหรอก แล้วก็มีการบอกว่าเดี๋ยวจ่ายค่าปรับ สามสิบ ล้านนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็หยิบตรงนี้มาให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ สุดท้ายพอใจละ หาคำตอบได้ละว่าทำไมถึงเล่น Kraken เป็นพิเศษจังนะ เอา Kraken ไปส่งต่อคนอื่นนี่เอง <laughs> อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ ลองดูให้สัมภาษณ์ของคุณแกรี่เกนสเลอร์นิดนึง
Something. This is uh, Hester Peirce, someone you know well, is
นะ เมื่อคืนพูดถึงเรื่องของ
a Republican commissioner of the S E C, and he disagreed.
I have great respect for my fellow commissioner.
อี ที เอฟด้วยนะ Bitcoin อี
He, he disagreed with your decision.
ที เอฟ
Uh,
She.
uh, she, she did. I'm sorry. She disagreed with the decision. Let me just read you something. Uh, using enforcement actions to tell people what the law is in an emerging industry is not an efficient or fair way of regulating, she says.
อันนี้คือด่าแกรี่เกนสเลอร์นะ
Moreover, staking services are not uniform, so one-off enforcement actions and cookie-cutter analysis does not cut it.
เขาบอกขอโทษ นะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
A paternalistic and lazy regulator
Lazy regulator เลยนะ
settles on a solution like this one
<laughs> regulator จอมขี้เกียจ
in this settlement.
ด่าแกรี่แบบเนี้ย
What, what is your reaction?
ดูหน้าแกนะ แกเฉยๆมาก
Well, we, uh, the commissioner and I have a very good relationship. We chat regularly and have lively de- policy debates and debates around these matters. Let me step it back. The S E C staff is
เขาบอกว่าผมกับ ทาง commissioner เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะ
real
เราคุยกันโดยตลอดแหละ แต่เมื่อกี้คือด่าหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมเราคุยกันตลอดแหละ เดี๋ยวผมชี้แจงให้ฟังดังนี้นะฮะ
dedicated, serve the public, work hard staff. And we have for decades used uh, the various tools Congress has given us to protect the investing public. And if that means somebody is breaking the law, non-compliant, we do use enforcement. Where there are, <clears throat> where there are authorities that Congress has given us, we do write regulations, and we do both.
Right.
And I would even just say, if you look at the history of insider trading, a lot of what we've done around insider trading starting decades ago was a, through enforcement.
เอาเป็นว่านะ ผมฟังแล้วเนี่ยก็คือคล้ายๆกับว่าเล่นบทพระเอกขี่ม้าขาวนะ ผมมาช่วยนักลงทุนนะมันคุณนักลงทุนรายย่อยเขามีความเสี่ยงนะ เราพยายามจะดูว่าใครอะ break the law ใครไม่ปฏิบัติตามกฎเราก็จะจัดการกับไอ้คนคนนั้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ วิธีของ เซก กลต.ปัจจุบันเนี่ยของสหรัฐเนี่ยเป็นวิธีการเขาเรียกว่าอะไรอะบังคับใช้กฎหมายแบบเอ่อคือบังคับใช้อย่างเดียวอะนะ แล้วก็จัดอย่างเดียวว่าคนนี้ไม่ทำตามกฎแล้วก็ทำ แต่ว่าณตอนที่เขาเริ่มทำเนี่ย คุณไม่ได้ provide framework นะว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ คือไม่บอกไปล่วงหน้าว่าทำได้ทำไม่ได้ ปล่อยให้มันเทาๆไป ปล่อยให้มัน มัวๆแล้วก็มั่วๆแล้วก็ลองทำไปก่อน แต่พอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาตามหลังว่า อันนี้คุณผิด อันนี้คุณผิดแล้วก็มาตามจับนะฮะอย่างตัวอย่าง staking เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะฮะเขาก็ทำ staking แบบผ่านอย่างเงี้ยทั่วบ้านทั่วเมืองมาตั้งนานแล้ว คือคุณไม่จับ คุณไม่จับ แล้วคุณก็ปล่อยให้มันแบบเรื้อรังมานานๆ แล้วเดี๋ยวก็มาจับแล้วก็บอกว่ามันผิดนะ จริงๆก็ในมุม regulator ที่ดีเนี่ย ส่วนหนึ่งของผมผมก็ต้องมองว่าเขาก็ต้องจับมาส่วนหนึ่งนะ แต่ส่วนหนึ่งคุณก็ต้อง provide framework นะ อธิบายให้คนที่เข้ามาใน space หรือคนที่มาขอ license กับคุณเนี่ย ฟังด้วยเดว่าไอ้นี่ทำได้ นี่ทำไม่ได้ ทิศทางเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่เคยเห็นแกรี่เกนสเลอร์นะ ออกมาบอกว่า ไอ้นี่ทำได้ ไอ้นั่นทำไม่ได้ แล้วก็อยากเห็นทิศทางของ exchange เป็นนี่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 ผมไม่เห็น ผมเห็นแต่จับ จับ Binance อีกแล้ว จับ Coinbase อีกแล้ว เดี๋ยวจับ Kraken อีกแล้ว ข้อหา stake ถึงมันข้อหา stake ทุกทุก exchange มันก็ stake กันนะ <laughs> มันว่าเอา แล้วมึงไปอยู่ที่ไหนมาไม่รู้หรอว่าเขา stake กูยังรู้เลยนะ ก็ก็ดีนะ แล้วจนจน exchange อื่นก็ถามอ้าวแล้วไอ้นั่นมันผิดแล้วแล้วกูล่ะ <laughs> กูก็ stake เหมือนกัน แล้วจะจะเล่นเราต่อไปไหมเนี่ยนะ คือมั่วมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามั่วมากเลย แล้วก็เลือกปฏิบัติ ถ้าอย่างเงี้ยคุณก็ฟ้องมันให้หมดไปเลย ก็คนที่ stake ก็เยอะแยะ แล้วคุณก็เลือกเฉพาะบางคนที่คุณคิดว่า ฟ้องไอเนี่ยแล้วน่าจะมีสิทธิ์ชนะ คืออะไรแบบเนี้ยนะแล้วมัน Binance ก็ stake ถ้าจะเอางั้นคุณก็ไปไปฟ้องเขาเลยนะครับ แต่ว่าฟ้องแล้วเหนื่อยไง เพราะว่าฟ้องคนเงินเยอะ มันต้องสู้คดีนะ สู้คดีก็เหนื่อยยืดยาวอีกใช่ไหมอยากเอาแบบเร็วๆจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ในมุมผมนะอันนี้ความรู้สึกล้วนๆ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เขาก็พูดไปเรื่อยๆแหละ เรื่องของเรื่องของเขาเป็นเป็นห่วงตลาด
And there's forms on our
นะ
Right.
website. I think it's just a talking point that the industry is using.
อืม
They know how to do this. They are just choosing not to do it.
Well, let me ask you,
อ่า อันนี้เขาพูดถึงเรื่อง choose not to do it นะเพื่อนผมขี้เกียจเปิดทั้งหมดให้ฟังนะครับ พิธีกรถามต่อใน issue ที่สองนะเรื่องของ อี ที เอฟ ล่ะ อ้าว แล้ว อี ที เอฟ ล่ะ ทำไมคุณไม่ให้ผ่านสักที ดูมันคลุมเครือ แรกๆ คุณก็เล่นบทนะ จน ดี ซี จี Grayscale เขาก็คิดว่าผ่านแน่นอน เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนี่ แล้วหลังๆ คุณก็ไปตลบหลังเขาเป็นส่งจดหมายว่า ตอนนี้ก็ความสัมพันธ์ไม่ดีแล้วก็ฟ้องกันอยู่นะว่า อี ที เอฟ ไม่ผ่านนะครับ เอ่อ แกรี่ เกนสเลอร์อธิบายบอกว่ามันเป็นเรื่องเอกสารนะ they they know how to do it but they choose not to do it ก็คือเรื่องของแบบไม่รู้วิธีการขออนุญาตให้ผ่าน โอ้ ฟังแล้วก็แบบ เออเหรอ บริษัทระดับแบบ Grayscale บริษัทระดับแบบ Coinbase ที่มันมีทนายเป็นร้อยๆคน ว่าไม่รู้วิธีการทำเอกสารหรือทำวิธีการขอให้ผ่านจริงๆหรอ ประมาณคือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือ ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็ให้ผ่านแต่ขอกันไม่เป็น ขอกันไม่ถูกนะ นี่คือพวกเนี้ยขอกันไม่ถูก They choose not to do it. They know, but they choose not to do it. เขาเลือกที่จะไม่ทำ พอไม่ทำมันก็เลยไม่ผ่าน <laughs> เพราะถ้าเป็นถ้าผมเป็น Grayscale ผมจะถามว่าเราต้องทำยังไงถึงผ่านวะ <laughs> คือผมเห็นเอกสารที่เขาขอก็ค่อนข้างแน่นแล้วนะ เออ ก็ไม่ผ่านนะคือสำหรับผมก็คือแกรี่เนี่ย โคตรเอียงเลยนะ <laughs> โคตรเอียงอย่างชัดเจน การที่ Kraken เนี่ยยอมเสียค่าปรับแล้วก็ยอมปิดบริการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอย่าเพิ่งไปสรุปนะว่า Kraken ผิดนะฮะนี่ในมุมของเอ่อนักวิเคราะห์พยายามจะบอกนะว่ามันไม่มันอย่าเพิ่งไปสรุปขนาดนั้นอย่าเพิ่งไปประณามอะไรเขาขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าให้เราไปดูรายละเอียดมากกว่าว่าจริงๆแล้วโดนฟ้องเรื่องอะไรปรากฏว่าน่าจะโดนฟ้องเรื่องของการไป stake กับ third party operator ที่สามหรือเปล่านะอันนี้คือก็เดากันอยู่นะครับเดี๋ยวไงรอ confirm อีกทีแล้วกันนะว่าคุณแกรี่เทนเซอร์ก็ไม่ยอมบอกว่าตกลงมันผิดเพราะอะไรไม่ไม่บอกต่อสื่อสาธารณชนเมื่อกี้แม้กระทั่ง อี ที เอฟ เนี่ยผมจำได้ว่าพิธีกรก็ถามว่าแล้ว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 มันขาดตรงไหนล่ะจะได้ที่มันไม่ผ่านจะได้ทำแกรี่ก็ตอบอะไรก็ไม่รู้นะคนละเรื่องเลยไม่เกี่ยวกันเลยนะโคตรอันนี้เรียก dodge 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 คำถามนะฮะคือตอบไปอีกเรื่องหนึ่งประมาณว่าไม่อยากบอกนะว่ามันขาดอะไรล่ะที่ต้องทำให้มันผ่านนะก็คือไม่อยากให้มันผ่านใช่ไหมอย่างเงี้ยมากกว่านะครับอืม